สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคน วิชาภาษาไทยกับครูปูวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่สาม เรื่องภัยเงียบค่ะ ตอนนี้เราได้เรียนเนื้อหาในหน่วยนี้ไปแล้วได้แก่ความหมายของคำ ส่วนประกอบของประโยค การบรรยายและการพรรณนานะคะ ถ้าใครยังจำอะไรไม่ได้ไปทบทวนในคลิปวิดีโอของครูได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องการมีมารยาทในการอ่าน นักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วในหน่วยก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูทบทวนให้ เล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องสำคัญเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ การอ่าน มีประโยชน์มากมายนะคะ ทั้งเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ทำให้ผู้อ่านเป็นผู้รอบรู้จดจำคำต่างๆได้ เมื่อเราเขียนหนังสือก็จะช่วยให้เราเลือกใช้คำได้หลากหลาย ลำดับเรื่องราวได้เหมาะสม แล้วก็มีใจความที่สละสลวยนะคะ เหล่านี้ล้วนเป็นประโยชน์ของการอ่านทั้งสิ้น ซึ่งนักเรียนทุกคนรู้แน่นอนค่ะ ส่วนการมีมารยาทในการอ่านนะคะ นักเรียนลองทบทวนอ่านเนื้อหาเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเราเรียนกันไปแล้วนะคะ ลองอ่านได้เลย อันนี้ข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะ ต่อมาข้อห้าถึงข้อเจ็ด ลองอ่านได้เลยนะคะ เป็นเรื่องที่เราเรียนกันไปแล้วทั้งสิ้นค่ะ ค่ะ และเมื่อใครที่ทบทวนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นเรื่องต่อไปนะคะ แต่ว่าครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถปฏิบัติตาม มารยาทในการอ่านได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ เรื่องต่อมานะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ก่อนอื่นให้ทุกคนไปเตรียมชุดกิจกรรมมาก่อนเลย เพราะวันนี้เราจะเรียนในชุดกิจกรรมกันค่ะ ใครยังไม่ได้ไปหยิบไปหยุดวิดีโอแล้วไปหยิบชุดกิจกรรมก่อนนะคะ แล้วถ้าใครหยิบมาแล้วเปิดที่หน้า สี่สิบเก้า รอได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนักเรียนนึกถึงภาษาอะไรบ้างเอ่ย ลองนึกในใจดูนะคะ ที่เห็นบ่อยๆเลยในภาษาไทยที่ใช้เจอบ่อยๆเลย ก็จะมีเด่นๆนะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน นะคะ บาลีสันสกฤต นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่าในระดับชั้นป ห้า ตอนนี้ที่ในบทเรียนเน้นก็จะเป็นสองภาษาก็คือภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวครูเพิ่มเติมในภาษาอื่นๆให้นักเรียนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนเปิดหน้า ห้าสิบเก้า สี่สิบเก้า เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาเตรียมลงมือทำชุดกิจกรรมกันเลยในข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้เขียนให้ตรงกับภาพแล้วสังเกตลักษณะของคำ ง่ายมากๆเลย มีภาพอยู่ด้วยกันหกภาพนะคะ เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษ สามคำ และคำภาษาจีน สามคำนะคะ หยุดวิดีโอแล้วลองทำด้วยตัวเองสักครู่นะคะ ไม่เกินความสามารถของนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูคำตอบได้เลยว่าเขียนตรงตามนี้ไหมเอ่ย ภาพแรก ก๊อก ภาพที่สอง เต็นท์ ภาพที่สาม เทนนิส ภาพที่สี่ ด้านล่างคือขนมเปี๊ยะ ภาพต่อมาห้อยจ้อ และสุดท้ายคือซาลาเปานะคะ อันนี้ตรวจให้ตัวเองได้เลย ไม่ยากเนาะ ง่ายๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เช็คตรวจเรียบร้อยแล้ว ไปที่หน้าต่อมานะคะ ชุดกิจกรรมหน้า ห้าสิบ ค่ะ เขาให้นักเรียนเขียนคำจากข้อที่หนึ่งหน้าเมื่อกี้นะคะ ให้เขียนคำอ่านแล้วก็อธิบายความหมายตามที่นักเรียนเข้าใจนะคะ ลองหยุดวิดีโอสักครู่หนึ่งแล้วลงมือทำด้วยตัวเองมีอยู่ห้าข้อไม่เกิน สาม นาทีน่าจะเสร็จนะคะ หยุดวิดีโอแล้วลองทำได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเช็คคำตอบของตัวเองกันดูซิว่าใกล้เคียงของครูหรือเปล่านะคะ คำแรก สองจุดหนึ่ง นักเรียน คำว่าเต็นท์นะคะ แต่เวลาอ่านคำอ่านในภาษาไทยนักเรียนจำให้ขึ้นใจเลยว่าการเขียนคำอ่านต้องเขียนให้ตรงตามมาตราและก็ตามเสียงที่ภาษาไทยเปล่งออกมาเลย เพราะฉะนั้นเต็นท์ ตอเอนอเต็น เต็นไม้ตรีเต็นท์นะคะ ถ้าเป็นคำอ่าน ความหมายคือที่พักชั่วคราวนะคะ เคลื่อนย้ายได้ ส่วนคำไทยที่ใช้เขียนจะอ่านเขียนว่าเต็นท์เหมือนในตัวอย่างเลยนะคะ เต็นท์ไม้ติคูและทอทหารการันนะคะ แต่ต่างกับคำอ่านเนาะ แยกให้เข้าใจ ถ้าถูกต้องตรวจให้ตัวเอง แต่ว่าถ้าไม่ถูกนักเรียนแก้ไขแล้วก็ทำความเข้าใจ ถ้าสงสัยตรงไหน ส่งข้อความมาถามครูได้นะคะ ต่อมา สองจุดสอง เทนนิสนะคะ เทนนิสมาจากภาษาอังกฤษว่าเทนนิสใช่ไหมคะ แต่เวลาอ่านในภาษาไทยตรงมาตราครูปูเน้นแล้ว เทนนิสนะคะ เทนแม่กล นิสแม่กด เขียนคำอ่าน ความหมายก็คือกีฬาชนิดหนึ่ง ใช้ไม้แร็กเก็ตตีลูกยางที่หุ้มสักหลาด แต่ถ้าใครจะบอกว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งแค่นี้ ครูก็ให้นะคะ ไม่มีปัญหา คำไทยใช้ว่าเทนนิสเหมือนกับคำศัพท์ที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นนะคะ เรียบร้อยแล้วถูกแล้วไปข้อต่อไปได้เลยค่ะ สองจุดสาม ขนมเปี๊ยะ คำอ่านก็ตรงตัวเนาะมีสามพยางค์ขนมเปี๊ยะ ความหมายก็คือขนมชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งข้างในมีไส้เช่นไส้ถั่วนะคะ คำไทยก็ใช้ว่าขนมเปี๊ยะ ตรงตามต้นคำเลยค่ะ ข้อต่อมาเลยค่ะ สองจุดสี่ ห้อยจออ่านว่าห้อยนะคะ เวลาคำอ่านเห็นไหม จะตรงตัวก็หอย หอยไม่โทห้อย แล้วก็จอนะคะ คำเขียนกับคำอ่านบางครั้งจะไม่เหมือนกันนะเรียนต้องสังเกตดีๆนะคะ ความหมายก็คืออาหารจีนชนิดหนึ่ง ใช้เนื้อปูผสมแป้งมันแล้วก็เครื่องปรุงรสนำไปนึ่งแล้วก็ทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้มนะคะ ใครอธิบายสั้นกว่านี้ก็ไม่เป็นไรให้เข้าใจว่าคืออาหารก็โอเคแล้วค่ะ คำไทยก็ใช้ว่าห้อยจอนั่นเอง แต่บางทีเราอาจจะได้ยินว่าหอยจออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ จริงๆออกเสียงใกล้เคียงกับจีนมากก็คือห้อยจอนั่นเองค่ะ ไปต่อที่ข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ ก็คือซาลาเปาง่ายมาก ซาลาเปา หมายถึงอาหารชนิดหนึ่งทำจากแป้งสาลีข้างในมีไส้นึ่งให้สุก คำไทยก็ใช้ว่าซาลาเปา เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถูกต้องเรียบร้อยทั้งสี่ทั้งห้าข้อไหมคะ ขอชื่นชมนักเรียนที่ตั้งใจทำนะคะ เรียบร้อยแล้วเราไปกันต่อนะคะ ชุดกิจกรรมหน้า ห้าสิบเอ็ด รวมถึง ห้าสิบสอง นิดนึง ขอให้เป็นการบ้านไปฝึกฝนทำด้วยตนเอง ให้เรียนไปหาคำศัพท์ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอย่างละสองคำ ใส่ภาพมา เขียนคำอ่าน คำศัพท์ ความหมายนะคะ ไม่เกินความสามารถของนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนแน่นอนค่ะ แต่วันนี้ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ เปิดชุดกิจกรรมไปที่หน้า ห้าสิบสอง นะคะ นักเรียนลองหยุดวิดีโอแล้วลงมือทำ ไม่เกิน ห้า นาทีน่าจะเสร็จนะคะ แต่ถ้าใครพร้อมจะไปด้วยกันกับครูก็ไปได้เลยค่ะ ภาพแรก เค้กใช่ไหมคะ เค้กคำมาจากภาษาอังกฤษก็คือคำว่าเค้ก C A K E cake ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ภาษาไทยเรียกเค้ก คำอ่านก็เค้ก ความหมายคือ ขนมที่ทำด้วยแป้งไข่เนยน้ำตาลแล้วนำไปอบ คำไทยเวลาเขียนคำว่าขนมเค้กก็คอเอกอไม้โทนะคะ เค้ก เพราะคอควายเป็นอักษรต่ำ ไม่ใช่อักษรกลางจะใช้ไม้ตรีไม่ได้นะคะ ต้องใช้ไม้โท ไปต่อได้เลยไหมเอ่ย ถ้ายังไม่เสร็จหยุดวิดีโอก่อนนะคะ แต่ถ้าใครเรียบร้อยแล้ว เราไปที่ข้อต่อไปได้เลย ภาพต่อมาก็คืออะไรเอ่ย เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ไอติม ถ้าเป็นคำทางการจะเรียกว่าไอศกรีมนะคะ ไม่ใช่ไอศครีมแบบภาษาอังกฤษด้วย อ่านว่าไอศกรีมนะคะ ไอศกรีม ความหมายคือขนมหวานที่ทำให้ข้นด้วยความเย็น จำไว้เลยว่าคำว่าไอติมเนี่ย เวลาเขียนให้เป็นคำทางการต้องไอศกรีมนะคะเด็กๆ เรียบร้อยไหมเอ่ย เราไปข้อต่อไปเลย อีกสามข้อเท่านั้นวันนี้นะคะ ไม่เยอะแล้ว ใกล้แล้ว ข้อต่อมา ลูกอะไรคะ ฟุตบอล ฟุตบอล ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แต่เวลาอ่านเป็นภาษาไทยก็ฟุตบอลนะคะ ตรงตัว ฟอ อุดอ ฟุตบอล อนอบอล ฟุตบอล ความหมายก็คืออุปกรณ์กีฬาทรงกลมทำด้วยวัสดุเช่นหนังภายในมีลมอัด คำไทยก็คือฟุตบอลนะคะ ฟุตบอล ภาษาไทยไม่มีเสียง stress เหมือนภาษาอังกฤษเนาะ หยุดวิดีโอถ้าไม่ทัน ถ้าใครทันเดี๋ยวเราไปต่อที่รูปภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพของอะไรใครเขียนนำไปแล้วเอ่ย ภาพต่อมาก็คือ บอลลูน โอ้ยคุณครูเขียนผิดนะคะ บอลลูนตรงนี้ อุ๊ยโอ บอลลูนนะคะ เด็กๆ ตรงนี้ต้องเป็นบอลลูน บอลอแล้วก็ลออูนอเหมือนกับคำอ่านตรงนี้เลยนะคะคุณครูขอโทษ เช็คไม่ละเอียดนะคะ ไม่เป็นไร เรียนเขียนตรงนี้เองแล้วกัน B A L L O O N เนาะ บอลลูน ส่วนคำอ่านก็บอลลูนนะคะ ความหมายก็คือลูกกลมขนาดใหญ่บรรจุแก๊สที่ทำให้ลอยได้นะคะ คำไทยก็คือบอลลูน เดี๋ยวคุณครูแก้ก่อนดีกว่า นักเรียนจะได้ไม่งงแป๊บหนึ่งนะคะ บอลลูน ตรงนี้ บอลลูน บอลลูน B A L แล้วก็ O O N โอเค เรียบร้อยค่ะ กลับมาแล้วเป็นบอลลูนแล้ว นี่เนาะ บอลลูน เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปภาพต่อไปเลย ภาพนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่เขียนคำอ่านให้ถูกตรงตามมาตราตัวสะกดก็คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำหน้าที่เหมือนสมองกลนะคะ คำไทยก็คอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ยากแน่นอน ต่อไปมาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เสร็จตรงนี้หยุดวิดีโอ ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปภาพต่อไปนะคะ อะไรคะ เรียกว่าอะไรเอ่ยภาพนี้ ภาษาไทยเราเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์นะคะ เฮลิคอปเตอร์ ถ้าย่อจะเรียกว่าฮอ คำเดียวฮอนะคะ แต่ถ้าเป็นคำเต็มตัวจะเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ ก็คืออากาศยานที่มีใบพัดหมุนให้บินไปตามทิศต่างๆได้ เรียบร้อยทุกคนนะคะ ลองเช็คตรวจคำตอบของตัวเองว่าตรงกับครูไหมนะคะ วันนี้เรื่องคำภาษาต่างประเทศมีเท่านี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะ แต่อย่าลืมมีการบ้านหนึ่งข้อใหญ่ ไม่เกินความสามารถของนักเรียนใช่ไหมคะ ก็คือหน้า ห้าสิบเอ็ด ต่อ ห้าสิบสอง นิดนึง คือข้อสามนะคะ วาดภาพให้สวยงามแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมานะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ